สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงสเตเดียมนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัว
ครับ
ที่จะทำการชนในวันที่ 15 มิถุนายนนะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับ ครับคุณเดียบ ครับ จีริวครับ
อยู่นั่นกับ
มาจากใครคนไหนกันครับ
น้องนัดเจ็ดเจ็ดครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
หลังสร้างงานเมทัลเรือแบ็คคอฟฟี่ครับ
โคลังซัดอเมซอนหรือเจ้าแบ็คคอฟฟี่นะคะแบ็คคอฟฟี่อายุกี่ปีคะน้อง
หกปีครับ
หกปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะ ชนมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
ชนะเขาแก้วครับ
ชนะที่เขาแก้วกี่นาทีตอนนั้น
สี่สิบนาทีครับ
40 นาทีปิดจบปิดเกมนะคะ วิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะ
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะว่าทุกครูกินยากินน้ำได้ดีไหม
อินเดียครับ
เยียบ
กินดีไหมเหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะ รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันค่ะ
หนึ่งร้อยครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวค่ะส้นสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาทางสองคน
รอยแบบ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันพร้อมมีพร้อมแท่งพร้อมปะทะนะคะถ้าเข้าเรียชนนี่คือสกิดกันได้เลยพร้อมกันเสมอนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขายฝากถึง FC หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
คว้าเกียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมันในชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคลังซัดอเมซอนลัวเบคคอฟฟี่พบกับโคแดงงาม สิงห์ราชาจอมราชันหรือเจ้าราชานะคะคุณนี้ทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่
ครับ
5 ของรายการนะคะ ชิงเงินรางวัลกันที่620,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลแล้วขายกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับชื่อน้องเบ้าครับ
น้องบ้ามาจากใครโขนไหนน้อง
ขายโคส่งพี่น้องเปิมบุญทรัพย์ครับ
ไข่โคซองพี่น้องเพิ่มพูนสับนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
โคแดงงามสิงห์ราชาจอมราชันครับ
โคแดงงามสิงห์ราชาจอมราชันหรือว่าเจ้าราชานะคะราชาอายุกี่ปีคะน้อง
ครับ ห้าหกปีครับ
หาถึงหกปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสาม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะน้องชนมากี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
ชนะโซ่ตุ้งครับ
ชนะที่เสาธงนี่เลยกี่นาทีน้องตอนนั้น
สี่นาทีครับ
สี่นาทีปิดจอบปิดเกมนะคะวิชาทางชนน้องเข้าประเภทได้น้อง
ครับ ไปหน้าหมาลั่งเลยเลยครับ
ชนเรื่อยๆชนไปหน้ามาลั่งนะคะอ่าวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กินได้ดีครับ
กินดีไหมหรือยาไม่ทำหน่อยนะคะ
ครับ
เดินวัวกันวันกิโลน้อง
สามโลสี่โลครับ
สามถึงสี่กิโลไปกับเหลิมเบาเหลิมพ้นบางยัง
พ้นแล้วครับ
พ้นแล้วนะคะ ราชานี่เป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
ไม่ครับ
ไม่สามนะคะค่ะเอ่ วัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาน้องคิดว่าตอนนี้
ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ประมาณ 90-20%ทาเลวันชนกันนะคะ
มันชนครับ
ค่ะ ให้น้องฝากถึง FC และผู้ติดตามไปเลยค่ะ
ครับคว้าเอฟซีของราชานะครับ วันที่ที่มาครูว่ามาฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ราชาด้วยนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคแดงงามสิงราชาจอมราชันลัวราชาพบกับโคลังซาดอเมซอนหรือเจ้าแบล็คคอฟฟี่นะคะ คุณนี่ทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่ 5 ของรายการชิงเงินรางวัลกันที่620,000 บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายข้างนอกขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ